ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ภารกิจของน้องแป้งเริ่มอีกหนึ่งวันแล้วนะคะซึ่งวันนี้น้องแป้งจะมาเอาน้องหมูไปเพิ่มแล้วนะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะน้องแป้งได้ น้องหมูตัวใหญ่เนี่ยก็ได้ไปแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เรามาเอาน้องหมูอ่อนๆที่ได้อายุสี่สิบห้าวันแล้วก็ไม่กินนมแม่แล้วนะคะแต่เรานี่จะต้องเลี้ยงอาหารนมอยู่นะคะแต่วันนี้เรามาเอาน้องหมูให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ อันนี้จะเป็นในชุมชนหมู่บ้าน วานปุ่งนะคะ นี่ค่ะเอารถไปจอดนู่นแล้วเมื่อกี้รถมา เอามอเตอร์ไซค์
จอดได้อีกนะ
ไปจอดนู่นแล้ว
โอ้ไปจอดนู่นแล้วเหรอ
ไม่มอเตอร์ไซค์มาแล้วรถเรามาจอดขวางทางเขาไง ที่นี่ก็จะมีเขาเนี่ยฮะ
ถ้าเป็น สามล้อนี่คือสบายสบาย
ใช่ถ้าเป็นสามล้อนี่มาสบายนั่นไงที่เขาทำหินเขาเรียกอะไรอะสี ปั่นก้อนหินทำหินใช่ไหมคะ ภูเขาหินนะคะ วานปุ่งยางรู้ที่นี่จะมีน้ำพุร้อนด้วยนะคะทุกคน ก็วันนี้น้องแป้งมาที่หมู่บ้านวานปุ่งนะคะบ้านนี้น้องแป้งก็มีญาตินะคะ เดี๋ยวไปเอาน้องหมูก่อน อุ้ยนี่ระวังลื่นนะเนี่ย ตึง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  ฟาร์มหมูของเขา อิดอิดกาพูดเนาะ ฮะ
ว่าไง ว่าไงนะเนี่ยคำไปอ่ะ
โอ้ที่ปุ่นก็มีแม่มันนั่นเนาะ ได้แล้วลูกหมูหนึ่งตัวอิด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  วิ่ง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  เราจะเอาน้องหมูใส่รถไป เสียงอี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  เดี๋ยวฉันเฝ้ารอตรงนี้
ไปอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้ยน้องหมูอุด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  เดี๋ยวเฝ้าตรงนี้ ตุ๊ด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  เฝ้านี่นะ เฮ้ยเธอจะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะเดี๋ยวเธอจะไปได้อยู่บ้านใหม่จ้า โอเค ฟังความพอเดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่ <laughs> มีกี่กิโล
นักหนา
ออกแรงแต่เช้าเลย มีสาวโลมีวะ สิบห้าโลอยู่ เนาะ อุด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 สามตัวแล้วตุ๊ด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  <laughs> มาแล้วก็นั่ง
โอ้หลายเดือนนะหมู
สี่สิบห้าวันนี่ค่ะนะ มาอีกตัวมาอีกตัว มีกี่กิโลอันนี้มีกี่กิโล จุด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  ตึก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  มันนิ่มแล้ว ตัวที่ห้าแล้ว ใจใจเนี่ย ตัวที่ห้าแล้ว อุดอุดเดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่
หนักมากเลย
อู้อู้ โอ้เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่ เอามาแล้วนะคะน้องหมูของเรานี่ใจใส่เลี้ยงอยู่ข้างหลังค่ะ ตุ๊ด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 ดูเอ็นดูดึงดึงอะไรนะถุงปากน้องหมูไว้อยู่ เออจูจู มีลูกเจ็ดตัว นี่ค่ะนี่บรรยากาศไปเอาน้องหมูมานะคะอันนี้ก็จะเป็นรถพ่วงของเราแบบมินิมินินะคะทุกคนนี่ค่ะ ดูดู อันนี้ค่ะก็เรามาเอาน้องหมูไปแล้วอีกเจ็ดตัวจ้า ดูบรรยากาศนะคะ หมู่บ้านที่เรามาเอานะคะบ้านปุ่งนะคะแล้วก็ที่เขาทำ เขาเขาเรียกอะไรเอาลูกหินเนี่ย หมู่บ้านย่างลู่นะคะนู่นเลยค่ะ ตลอดทั้งปีเลยเหมือนมันไม่หมดเลยอะ เห็นนะคะที่นี่จะมีน้ำพุร้อนนะคะแต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้นิยมมาเที่ยวกันนะคะเพราะว่า ชาวบ้านจะใช้ในช่วงเวลาที่ต้มหน่อหรือไม่ก็ ในเวลาที่ทำอะไร ประมาณไหนอะต้มหน่อเท่านั้นแหละนะคะหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะสองข้างทางก็จะมี นา เดี๋ยวอีกประมาณ สี่ถึงห้า กิโลก็ไปถึงหนองนาของเราแล้วนะคะแป๊บเดียว โอเค น้ำพุร้อนเดี๋ยวเราจะเดินเลย ด่านไปก่อนนะคะ มาถึงหนองนาอีกหนึ่งวันแล้วนะคะทุกคนก็คือหลังจากที่เราไปเอาน้องหมูมา ที่ฟาร์มหมูของเขาเนาะชาวบ้านที่นี่นะคะเขาก็จะ เลี้ยงแม่แล้วก็ขายลูกนะคะ อ่าแต่ส่วนเราเนี่ยไม่มีใครดูแลเราก็เลยไม่รู้ว่าเรา จะแบบลงมือเลี้ยงแม่หมูไว้แม่พันธุ์ยังไงนะคะแต่ก็ค่อยๆฝึกไปนะคะจะมีลุงอ่ะมาสอนเลย พี่ชายของแม่จะมาบอกประจำเลยว่าเราเป็นมือใหม่นะคะ เราจะต้องเลี้ยงยังไงเราจะต้องยังไงยังไงอ่ะคนที่มีประสบการณ์มาก่อนเขาก็จะมาเอ่อบอกเรานะคะ นี่ค่ะเราเอารถมาถึงที่ คอกหมูได้เลยนะคะ จูจูนอนหลับมาจังเลย เดี๋ยวให้ข้าวน้องหมูก่อนเลยเนี่ยเลยเวลาแล้วเนี่ย อาหารน้องหมูอ่อน แล้วอันไม่ตีเอาอะไรก็ตุ้ยๆใส่ไว้หรอ อาหารหมูอ่อนมีอยู่วะน่ะนะ ไม่ติดเล่งสองตัวเนี้ยโหไอ้เลี้ยง ฮะ ไม่ติดเล่งสองตัวเนี้ยเนี่ย
เออ ผมคิดว่ามันคือหนึ่งแล้วเนี่ย ปล่อยให้หมดก่อน
ปล่อยให้หมดแล้วก็บอกว่าอันนี้บ้านใหม่พวกเจ้านะ จูจูที่นั่นหลีหักเบิร์นได้เลย โอเคอันนี้บ้านใหม่พวกเจ้านะ
นี่คือบ้านใหม่ อยู่ให้สบายขอให้โตไวๆ
อุดอุดอุด
ขอให้เชื่อฟัง
อ้าวนั่นมีสองถุงเหรอ
เหรอ อยู่เพิ่นใหม่
ถอมกล้ามนะอยู่กันใหม่โอ้นี่สีเหมือนกันเลย <laughs> น่ารักจังเลย อันนี้จะออกสีเหลืองนิดนึงอันนี้เป็นหมูเด้งเลยสีนี้หมูเด้งเลย ตัวใหญ่เลยนะอุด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  อันนี้คอกในกลางเด้ คอกในกลางเนี่ย อันนี้เป็นลูกพี่จ้าลูกพี่พวกเจ้า โอ้โหอาหารเมื่อวานยังเหลืออยู่ดีนะที่ยังมี แต่วันนี้มาสายนิดหนึ่งไม่ว่ากันนะลูกหมูจูจูตีตุดนี้นะโอ้จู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  ตีตุดนะตีตุดนะ หิวน้ำใช่ไหมหิวน้ำก็กินน้ำเลย
เอามาขึ้นใส่ที่น่ะ
ใส่ปุ้นกันแล้ว ใส่เนี้ยคือทางส่งตัวไอ้เหมือ ใส่ปุ้นอะไรหรอ
พังถึงเมื่อนั่น
อ๋อเมีย
เลยจอดแล้ว
เพราะนั้นก็หลงอุ้มมาตีในตัวไงเออว่าไม่ติดเล่งสองตัวในเหมือ
ฮะ
ไม่ติดเล่งสองตัวในเหมือ
เออ ทำตัวอะไรกัน
ติดเล่งสามตัวอ่ะสามตัวก็นุสามตัวไม่ไผ่ในสามตัวเอาในมาปล่อยในสี่ตัวก็เออ
โอ้ยย้อนมาอยู่
อ๋อ
ไหน
ใส่เนี่ยแหละกลางหรือ อ้าวอันนี้มีสีขาวสองตัวเอาตัวนั้นตัวเล็กนิดหน่อยตัวขาวตัวใหญ่ เป็นสีนี้หมดเลยเหรอเนี่ย
อยู่เพื่อนใหม่อยู่เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เอ้าเพื่อนใหม่โอ้เหมือนกันเลย
โอ้ เหมือนกันเลยสี่ตัว
เอาให้อาหารให้อาหาร
ให้อาหารจี้น้ำจี้น้ำเนจี้น้ำเนติ๊ก
เน้นน้ำสมิไหนน้ำสมิไหนเออ
นมนมนมจุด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  เดี๋ยวตัวอะไรก็ เลิก
น้ำมีไหนเออ
อันนี้อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
เออน้ำมีไหนเออ
จุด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 
น้ำมีไหนน้ำมีไหนเออ
ไปเลยไปกินน้ำเลย จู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  อันนี้เหมือนกันเลย อันนี้ไม่มีประตูใช่ไหมอ๋อมีประตูสองอันแล้ว จูจู จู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 หิวข้าวใช่ไหมเดี๋ยวเอาข้าวมาให้จ้า อันนี้สีเหมือนกันเลยสี่ตัวเป้งกันหมด อันนี้ลูกพี่ อันนี้ลูกพี่ว่าไง นี่น้ำตกอยู่ที่นู่นโอ้โห หลุดแล้ว เดี๋ยวเอาเข้ามาให้
อยากยางก้าวหรือว่ามีแต่น้ำสอง
เขาถึงร่มถึงอะ
เออ
เดี๋ยวมากินข้าวที่นี่นะน้องหมู อืม วันนี้เป็นบรรยากาศที่เรามา ฟาร์มหมูของเรานะคะเล็กๆ เดี๋ยวมากินข้าวที่นี่นะอู้บางไงถ่อมก้ามเดี่ยมห้องยังเนาะ ว่าไงขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม โตแล้วเหรอ โอเคทำงานกันนะ